ทรงส่งเสริมศาสนาทุกศาสดาในประเทศไทย คนนี้ใครครับ
ปะ
พระนะ คนนี้ล่ะลูก
โจอามัม
โต๊ะอามัม
โต๊ะอิหมัมครับโต๊ะอิหมัม
แล้วคนนี้ล่ะลูก
บาเดอร์
brother ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม
นิ่ง นิ่ง
พระองค์ทรงนำทำตัวอย่างไว้
ซิกลูกซิกศาสนาซิก
ในหลวงทรงทรงดนตรีเสนาะเพราะดีกวีจับใจ
โอ้รู้ทุกศาสนาเว้ย
ในหลวงทรงเล่นอะไรลูก
เริ่มเปิด
โอ้ทรัมเป็ตโอ้
trumpet yes แล้วในหลวงใส่อะไรเนี่ยตรงเนี้ย
หนึ่ง
No, this is a
Four.
โอ้ watch โอ้
watch อืม พระองค์ทรงเล่นกีฬา งดงามสง่า อันนี้เขาเรียกอะไรลูก
เจอ
เคียงไหล
พระองค์ทรงเล่นอะไร
ในหลวงทำอะไรลูก
เรา
ในหลวงทำอะไร
ดูจำได้ไหม
รดน้ำต้นไม้นะ
โอ้รดน้ำต้นไม้ ครับ
ทำนุบำรุงฟุ้งเฟื่องเกษตรรุ่งเรืองอยู่คู่คนไทย นี่ใครเอ่ย
Gray.
ควาย แล้วนี่ล่ะลูก
Bummer.
มามาเอาปนกันไปหมด
Farmer.
แล้ว
Who is this?
Boy.
บอยเออ
Boy. And how about this one? What is this?
Buffalo.
Buffalo โอ้
Buffalo. อืมถามภาษาไทยก็ต้องตอบควายสิจ๊ะ
อ๋อครับครับขอโทษฮะขอโทษ
คนนี้ล่ะลูก คนนี้ใคร
โทษ
Uh,
ใครเอ่ย
ฮะ ฟ้านี่
ใครครับคนนี้
Amma.
อาหมอ
อ๋ออะหมอ
อาหมอรักษาใครครับ
อืม
Baby.
Baby แล้วคนนี้ล่ะลูก ใครนะ ผมสีขาวๆ ใครเอ่ย
Guna.
คุณยายแล้วนี่ล่ะลูก
โอ้คุณยาย
Gunoi.
คุณยาย แล้วคนนี้ล่ะลูก
อืม
Gunda.
คุณตา What color is the
คุณตาโอ้ รู้จักหมด
this one?
อืม
What color is this?
Purple.
Purple. And how about this one? What color is this?
Green.
Green. What color is this one? The